ค่ะ นี่คือวัดป่าวังน้ำเย็น แลนด์มาร์คอันสวยงามของตำบลเกิ้งของเฮาเนาะค่ะ จังหวัดมหาสารคามค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามมากค่ะ ซึ่งพระอาจารย์สุริยันเนาะค่ะ ท่านได้มีโอกาสออกเดินธุดงค์ไปยังประเทศเพื่อนบ้านนั่นคือประเทศเมียนมาค่ะ ท่านได้ไปพ้อกับสถาปัตยกรรมอันสวยงามล้ำค่า นี่เนาะค่ะ ท่านก็ได้นำมายังบ้านเมืองของเฮาได้มาแก้ไขปรับปรุงเพิ่มเติมเข้าไปนั่นเนาะค่ะ ท่านได้เพิ่มเติมฉัตรกับเรือสุพรรณหงส์เข้าไปเนาะค่ะ ซึ่งและดูเป็นแบบฉบับของไทยไทยเฮาค่ะ สวยงามกลมกลืนกันไปเป็นอย่างมากค่ะ ซึ่งแลนด์มาร์คแห่งนี้อยู่ที่ตำบลเกิ้ง